สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่ไอเดียนะคะ ในช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ ค่ะหลังจากที่มีคนเรียกร้องมานะคะว่าข้อที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยยังไม่มีก็เลยมาทำให้แล้วนะคะทุกคนก็น้องๆทุกคนคะอันนี้เป็นตอนที่สองนะคะ เป็นแบบเขียนตอบนั่นเองให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะ ก็เขียนอ่ะไปดูข้อที่ ยี่สิบแปด กันก่อนเลย ยี่สิบแปด นะคะเขาให้พิจารณารูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะ รูปภาพที่เขาให้มาก็มีสองคนนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกับผู้ชายตัวใหญ่นะคะ อันนี้เด็กผู้หญิงเขาพูดว่าไงคะ เขาพูดว่าคุณพ่อทำไมมาช้าจังคะ เมื่อกี้มีลุงจะพาหนูไปส่งบ้านด้วยค่ะ แต่คุณพ่อมาพอดีอ่ะพ่อก็เลยบอกว่าลุงคนไหนพ่อไม่ได้บอกให้ใครมารับเลยลูกอย่าไปกับคนที่เราไม่รู้จักนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนสถานการณ์หนึ่งใช่ไหมคะ เหมือนเรื่องเรียนใช่ไหมที่แบบว่ากำลังแยกย้ายกลับบ้านแล้วก็มี เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีคนจะมารับไปใช่ไหมบอกว่าลุงคนนึงจะมารับไป แต่ว่าพ่อบอกว่าไม่มีพ่อไม่ได้บอกให้ใครมารับนะคะ ทีนี้เขาก็ถามว่าจากสถานการณ์ในภาพให้ข้อคิดอย่างไร จากสถานการณ์ในภาพให้ข้อคิดอย่างไร อันนี้ นะคะ ให้ข้อคิดอย่างไรอ่ะ ก็คือมีคนมารับใช่ไหมคะ แต่ว่าพ่อเนี่ยบอกว่าไม่ได้ให้ใครมารับเลย อันนี้นะคะ ซึ่งลุงคนนี้ก็เป็นคนแปลกหน้าด้วยนะคะ แล้วไอ้ข้อเนี้ยเขาให้ข้อคิดยังไงนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อคิดที่เราได้เลยก็คือนี่เลยนะคะ ดูจากตรงนี้ เขาบอกว่าอย่าไปกับคนที่เราไม่รู้จักนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อคิดแล้วนะคะ แล้วก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งให้ข้อคิดยังไงบ้างคะ ก็แบบถ้าไม่ไปไหนกับคนไม่รู้จักแล้วก็แบบไม่เชื่อใช่ไหมคะ ไม่เชื่อคนแปลกหน้านะคะ ไม่เชื่อคนแปลกหน้านี้ก็เป็นข้อคิดได้นะคะ เพราะว่าเด็กคนนี้เขาไม่ไปนะคะ แปลว่าเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อคนแปลกหน้านะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวคำตอบของข้อนี้นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ก็พิจารณาภาพแล้วตอบคำถาม อีกแล้วนะคะ พิจารณาภาพ ภาพไหนเอ่ย ภาพนี้นะคะ เขาเป็นภาพที่มีหัวข้อว่า ดื่มน้ำถูกเวลาเพิ่มประสิทธิภาพใช้ ให้ร่างกาย อ่ะ เพิ่มประสิทธิภาพให้ร่างกายนะคะ ก็มี ดื่มน้ำเมื่อตื่นนอน ดื่มน้ำก่อนอาหาร ดื่มน้ำก่อนอาบน้ำ แล้วก็ดื่มน้ำก่อนเข้านอน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าจากภาพถ้านักเรียนดื่มน้ำถูกเวลาจะเกิดผลดีต่อร่างกายอย่างไร ให้ตอบแค่สองข้อนะคะ ถ้าดื่มน้ำถูกเวลาจะเกิดผลดีต่อร่างกายอย่างไร ดื่มน้ำถูกเวลาหมายความว่ายังไงก็ไปดูนะคะ ก็แบบดื่มน้ำตามที่เขาแนะนำเนี่ยแหละนะคะ ดื่มน้ำสองแก้วเมื่อตื่นนอน ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาบน้ำ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นการดื่มน้ำที่ถูกเวลานะคะ แล้วมันเกิดผลดีอย่างไรล่ะ ก็เกิดผลดีตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าดื่มน้ำสองแก้วเมื่อตื่นนอนก็อะไรช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาที ก็จะช่วยให้ระบบการย่อยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน เขาจะทำอะไร เขาจะช่วยหลีกเลี่ยงนะคะ ช่วยหลีกเลี่ยงภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือหัวใจวายนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาบน้ำนะคะ คือช่วยลดความดันโลหิตนั่นเองนะคะ ซึ่งพวกผลดีเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถนำไปตอบได้เลยนะคะ ซึ่งเขาให้ตอบแค่สองข้อเท่านั้นเอง แต่นี้มีข้อดีผลดีถึงสี่ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นน้องๆอาจจะเลือกตอบตรงไหนคะ สมมุติเลือกตอบจากดื่มน้ำสองแก้ว เมื่อตื่น เมื่อตื่นนอนก็จะช่วยอะไร ช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในนะคะ อันนี้เราก็เขียนไปเลยนะคะ ต่อมาน้องๆอาจจะเลือกเป็นการดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหารนะคะ ก็คือตรงนี้จะช่วยอะไร ช่วยให้ระบบการย่อยดีขึ้น หรือว่าอาจจะเลือกดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาบน้ำช่วยอะไร ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ หรือว่าจะเป็นดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน ช่วยหลีกเลี่ยงภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือหัวใจวายอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะเลือกอันไหน แต่ว่าพี่จะเลือกอันที่ง่ายๆก่อนละกันนะคะ เขียนน้อยๆก็คือดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาที ช่วยให้ระบบการย่อยดีขึ้นนะคะ เราไปเขียนกันเลย อ่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้คำตอบครบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกให้เราตอบแค่สองข้อเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านได้หรือยังคะ ผ่านได้แล้วนะคะ ไปกันเลย ต่อมานะคะ ข้อที่สามสิบ เขาให้อ่านนิทานแล้วตอบคำถาม อ่านนิทานแล้วตอบคำถามนะคะ นิทานที่เขาให้มาเขามีเนื้อเรื่องอยู่ว่า แต่ก่อนนี้ค้างคาวยังออกหากินเวลากลางวัน ฝูงนกและสัตว์ป่าเกิดทะเลาะกันกลายเป็นสงครามในเวลานั้นพวกค้างคาววางตัวเป็นกลาง เมื่อสัตว์ป่าชนะค้างคาวก็เข้าร่วมกับสัตว์ป่า ต่อมาฝูงนกรวมตัวกันรุมจิกตีสัตว์ป่าจนชนะ ค้างคาวก็มาขอเข้าร่วมกับฝ่ายนก แต่พวกนกเห็นว่าค้างคาวย้ายฝ่ายไปมาไม่มีความจริงใจ จึงไม่สนใจคำขอของค้างคาว อ่า นิทานเรื่องนี้คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วตรงข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากดูข้อที่ ยี่สิบเจ็ด กดไปที่มุมตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาก็ถามว่าจากนิทานเนี่ยจะเกิดผลอย่างไรต่อค้างคาว เพราะเหตุใด อันนี้นะคะเขาแบ่งออกเป็นสองคำถามด้วยกันนะคะ ก็คือจะเกิดผลอย่างไรต่อค้างคาว แล้วก็อยากรู้สาเหตุด้วยว่าทำไมถึงเกิดผลอย่างนั้นนั่นเองนะคะ เพราะเหตุใด นั่นเองนะคะ ผลที่เกิดกับค้างคาวเนี่ยจะเป็นยังไงคะ ค้างคาวเขาเป็นยังไง เขาเป็นแบบว่า ไม่จริงใจใช่ไหมคะ เพราะสัตว์ป่าชนะก็ไปอยู่กับสัตว์ป่า พอนกชนะก็จะมาขออยู่กับนกแบบนี้ใช่ไหมคะ และทีนี้ผลที่เกิดกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง เขาไปขออยู่กับนก แล้วเขาเห็นนกเนี่ยเห็นว่าเขาไม่มีความจริงใจ เพราะฉะนั้นนกไม่สนใจคำขอของค้างคาว ผลที่เกิดกับค้างคาวคือ นกไม่รับเข้าร่วมฝ่ายนกใช่ไหมคะ ไม่รับค้างคาวเข้าร่วมกับฝ่ายนก เพราะอะไร เพราะว่าค้างคาวไม่มีความจริงใจ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้นะคะก็ผลที่เกิดกับค้างคาวคือฝูงนกไม่รับค้างคาวเข้าร่วมฝูง เราก็มาเขียนตรงนี้นะคะ เพราะเหตุใด เพราะไม่มีความจริงใจนั่นเองนะคะ เพราะ ค้างคาว ค้างคาว ไม่มีความจริงใจ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ตอบได้แล้วนะคะสำหรับข้อนี้หรือว่าอาจจะมีผลที่เกิดกับค้างคาวอันอื่นนะคะสมมติมีผลที่เกิดกับค้างคาวอื่นมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีแบบค้างคาวต้องอยู่โดดเดี่ยวใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า ฝูงนกไม่รับเข้าฝูงแล้วใช่ไหมคะ ฝูงนกเนี่ยไม่สนใจคำขอของค้างคาวแล้ว ก็เลยไม่รับเข้าฝูงใช่ไหมคะ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นคำตอบตรงนี้อันที่สองนะคะบรรทัดที่สองในคำตอบที่สองนั่นเอง อ่าอันนี้นะคะก็จะมีสองคำตอบด้วยกันนะคะ ที่เป็นผลเกิดกับค้างคาวนะคะ เมื่อกี้ก็คือเราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าค้างคาวต้องอยู่โดดเดี่ยว เราก็มาให้เหตุผลเพราะอะไร เพราะ กลับไปหาฝูงสัตว์ป่าไม่ได้และนกไม่ให้ร่วมฝูงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่านี่นะคะน้องๆก็แยกตามนี้เลยนะคะ ผลที่เกิดกับค้างคาวมีสองอันคือฝูงนกไม่รับค้างคาวเข้าร่วมฝูง เพราะค้างคาวไม่มีความจริงใจ หรือเหตุการณ์ที่สองคือค้างคาวต้องอยู่โดดเดี่ยว เพราะกลับหาฝูงสัตว์ไม่ได้ แล้วก็นกมาให้ร่วมฝูงด้วยนั่นเองนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากติดตามคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียให้ด้วยนะคะ